น้องเหมียวเที่ยวเกียวโต
เกมที่เราจะรับบทบาทเป็นน้องแมวที่ออกผจญภัยไปทั่วเมืองเกียวโต
เพื่อสะสมกระพรวนให้ได้มากที่สุด
เมื่อถึงตาเล่นเราจะเดินน้องแมว เปิดแผ่นถ้ามีแผ่นที่คว่ำอยู่ ทำ action แล้วก็เก็บกระพรวนหากมีภารกิจที่ทำสำเร็จโทเค็นที่เป็นพื้นหลังสีขาวเราสามารถเลือกที่จะทำ action หรือไม่ทำก็ได้ ส่วนโทเค็นที่มีพื้นหลังสีแดงเราจะต้องทำการตอบโต้ทุกครั้งที่จะข้ามถนนหากมีจักรยานของคุณตาหรือคุณยายมาขับผ่านตอบโต้สำเร็จก็เล่น turn ของเราต่อตามปกติ หากแมวของเราเดินไปยังช่องที่มีลูกแมวตัวอื่นอยู่ เราสามารถเลือกต่อสู้หรือไม่ต่อสู้ก็ได้ แต่ถ้าเราเลือกไม่ต่อสู้ลูกแมวอีกตัวหนึ่งก็ยังสามารถเลือกต่อสู้ได้อยู่ดี และทำให้เราถูกบังคับตอบโต้กลับ ยิ่งแมวของเราโตเท่าไหร่ เราก็จะเดินใน turn ของเราได้ไกลขึ้น ทักษะต่างๆในเกมนี้ก็จะมีความว่องไว มิตรภาพ การต่อสู้ แล้วก็การล่า ทักษะความว่องไวส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผู้เล่นดำเนินเกมต่อไปได้โดยไม่ถูกขัดขวาง ส่วนทักษะมิตรภาพเนี่ยก็จะทำให้เราได้พาเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้าน แต่หาก make friend ไม่สำเร็จตัวที่เราอยากจะเป็นเพื่อนด้วยเขาก็จะหนีไป ทักษะการต่อสู้จะทำให้เราได้เอาโทเค็นมาวางบนตารางชัยชนะ แต่ถ้าเราสู้แพ้ศัตรูเขาจะไล่เรากลับบ้านไป ทักษะการล่าก็จะทำให้เราได้เอาผลงานมาวางประดับตารางชัยชนะ แต่ถ้าเราล่าไม่สำเร็จเหยื่อของเราก็จะหนีไป เกมจะจบลงเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสะสมกระพรวนได้ครบ ห้า อัน นอกจากแบบปกติที่เพิ่งดูไปในเกมนี้เขายังมีโหมดสถานการณ์ให้เลือกเล่นอีกด้วย ซึ่งสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะมาพร้อมโทเค็นใหม่ภารกิจใหม่แล้วก็อุปสรรคใหม่ มีให้เลือกเล่นถึง เจ็ด แบบเลยทีเดียว